ไปจังไหนก็ไปใช้ชีวิตให้มัน สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ ได้มา ฟาร์มหนูนาข้าเจ้าพี่น้องครับ มีตังฟาร์มหนูนาลำพูนเนี่ยแหละครับเพื่อนเอิ้นมาเอา งูเหลี่ยมออกจากบ่อนะพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อยก็ค่อยมาเบิ่งกันนะครับเนาะจังไรก็ ไปเบิ่งไปชมกันครับผมว่ามันตัวใหญ่หรือตัวน้อยนะครับ งูเหลี่ยมนะพี่น้อง มันมากินหนูเพื่อนครับผม ผมจะพา จับออกนะครับไม่เนี่ยครับ จับไปปล่อยปลานะครับเนาะ ไปเลยครับผม เจ้าของบ้านเพิ่งกระย่านพี่น้องครับ เจ้าของบ้านก็ได้ แต่ผมได้เห็นอุปกรณ์ไว้แล้วล่ะ นี่ครับผม อุปกรณ์ของเรานะ จับงูครับผม ถ้าที่คุบหัวเลยมันก็ ตรงสียากนะครับ มันสีโดดใส่พี่น้อง เอาแบบวิธีที่มันปลอดภัยที่สุดนะพี่น้องเนาะ จังไหนก็ ค่อยไปจับตรงกันครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาก็ไปยาวเลยพี่น้องครับ ไป ที่มาที่ไปมันเข้ามาได้อย่างไรก็งูเหลี่ยมนะไอ้บอกพี่น้องนะครับ
บอกกับว่าบ่หูกันครับ มีหมาเนาะหมาลาเนื้อเอานะครับ6-7ตัวครับ
หมาล่าเนื้อท่านพี่น้อง
หมาลาเนื้อ
พูดนะ
นะครับปลอมครับ6-7ตัวเนี่ย มันกลับมาเฮาอยู่แถวนี้ครับ มันเฮาบ่หยุดจักเทื่อครับ ผมเลยมาเปิดเบิ่งกะจ้าเอครับ หนูเฮากะเรียบร้อยไปแล้วครับเรียบร้อย
จากตัวก่อนครับ
2ตัวครับ
สองตัว
เหลือตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งคือตายไปแล้วครับ เรียบร้อย
อยู่ในท้องงูมันปะ
อยู่ในท้องเรียบร้อย
โอ้ แต่เสียดายเนาะ
เฮากะ พาหมองูมาครับ หมองูกะอยู่นี่แล้ว
เมื่อนี้แหละผมจะพา พี่น้องไปจับงูครับเมื่อนี้ครับ
เป็น
สายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ ที่เป็นมูหรือเป็นจากอะ มาลุ้นกันนะครับเนาะ
ต้องเป็นจ้าแน่นอนครับเบิ่งแต่เสือแล้ว เราสิแม่นจ้าแล้ว
ผมก็ใส่เต็มยศมาครับเพื่อบ่ให้มันย่านนะครับพี่น้องเนาะ ใส่ชุดเต็มยศเนี่ยมันสิบ่ย่านงูครับ ถ้าใส่ชุด
แต่ ลงไปเกือบแล้ว
ดีๆ ฮะ
ลองเกือบ อ๋อรองเท้าบูทอย่างดีเนาะ
ใส่บูทพร้อมหมดแล้ว <laughs> นี่นะครับท่อหนูอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ มีจากท่อกะไอ้ท่อหนูนะ
170บอครับ
170พุ่นบ่โอ้
โอ้อย่าเสียงดังมาละเนี่ยเอา
รายได้แต่ละเดือนเพิ่นก็ได้หลายอยู่นะครับ แต่ว่ามันมี ภัยเข้ามานะครับเนาะมาแย่งรายได้เพิ่นพี่น้อง ก็คืองูเหลี่ยมแหละ จังไดครับไปเบิ่งนำกันครับผม นี่แหละพี่น้อง เข่าท่อนี่ครับ โอ้ ใหญ่ๆพี่น้อง ว่าหน่อยบ่หน่อยเด้อครับเด้อ พูดนะครับ ท้องไข่ <laughs> ท้องไข่ละงางพี่น้องครับ โอ้ย จังๆครับพี่น้อง นี่ครับ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องจับแล้วครับมันนี่ เอาจังไหนก็ยาวเลยพี่น้องครับ นี่ครับ อุปกรณ์เรา เอาแบบง่ายๆนะครับเนาะ
นี่พี่น้อง
สายล่าจับงูครับโอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ
โอ้ สายล่าแน่นอนว่าข้าวเดียวครับ
นี่แหละพี่น้อง
เบิ่งครับตัวมันกินหนูครับผม
โอ้เหี่ยวกล้อง
เหี่ยวเลยเว้ย
โอ้พี่น้อง โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่น้องครับ
โอ้เหี่ยวครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปเหี่ยวกัน
เดี๋ยวให้มันเหี่ยวกันเดี๋ยวค่อยจับเบิ่งท้องไข่ละงางเลยครับผม
หนูในท้องเหรอ
เม็ดกว่าแบบนี้นี่
ตลับเมตรมีอยู่บ่
ฮะ
มีวัดอยู่บ่
บ้านเลขที่ต้องเขาเด้อครับเด้อ ไปที่ซื้อเลขข้อหวยครับ
ป๊าด เบิ่งท้องมาแล้วอ่องป่องเลยนะ หูจักคำว่าอ่องป่องบ่ครับพี่น้อง
ยึดเอา ประมาณนี้ครับ
เบิ่งมันอ้าปากว่ะ
งูเหลือมเลย
โอ้งัดคอมันตัวนี้
เหี่ยวเหม็นเลย
งูหน่อยงูหน่อย
บ่น้อยนะครับ <laughs> รุ่นเขียนเลยนะครับ
เอาใส่กระสอบเฮา
ไปใส่กระสอบไป
ที่วัดอยู่บ่
ธรรมชาติ
ที่วัดให้พี่น้องบ่
วัดก่อนมึงบ่
เดี๋ยวหาตลับเมตรครับ
ดึงหางมึงนี่ล่ะเอาท่อไปวัดกันเลย
เดี๋ยวหาตลับเมตรครับ
โอ้ขี่ไป
ขอหยุดคลิปไปแป๊บนึงนะครับหาตลับเมตรครับ
ดึงบ่ดึงหางยังวัดท่ออะไร
ขี่ครับ คล้ายๆว่ามันเริ่มย่อยนะ
โอ้น่าจะเมตรกว่าวะเนาะ
เม็ดกว่าได้อยู่
โอ้พี่น้อง โอ้เพิ่นแน่นอนอีหลีครับเพิ่นของเข้าเดียวคนใดเลยเพิ่น ล่าทุกอย่างอีหลีเพิ่น มีแนวย่านบ่ก็ผู้อยู่ห้องบ่ย่าน
แม่นครับ <laughs> ย่านผู้เดียวครับย่านเมียเหรอ
ล่าทุกอย่างว่าย่านผู้อยู่ห้อง ก็เล่นเด้อ ก็น้องของวันกัน ขี่พร้อมบ่
ขี่ครับผม
โอ้ กินหนูไปได้ยังไงวะตัวหนึ่ง
นี่ครับ ตรงนี้นะ ขี้มัน เบิ่ง หนูตัวหนึ่งเลยนะครับ อยู่ในท้อง
เฮ้ยเบิ่งได้ไหมครับ
เอาเบิ่งใกล้ครับผม
อย่าอย่าอย่าใส่ละ อื้อพี่น้อง
งูตัวงู
ฟาร์มหนูเพิ่น แน่นอนเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพา FC ไอ้นิคมแก้วนะครับ มา เฮ็ดจักคลิปหนึ่ง
คือเสียงมันงับมือด้วย
อยู่บ้านเพิ่นอยู่ฟาร์มหนูนะครับเฮ็ดอยู่บ้านเลยครับ
งามเด้อ
จะได้มาสัมภาษณ์เพิ่นดอกเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับ
ว่าเห็นนกโจโจ้แต่ละเม็ด
เอาบ่เป็นหยังครับปัดกาเอาก็ได้ดอก
ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องอันนั้นก็ได้ดอก
ฮะลงมาสอบ
นี่นะพี่น้อง เอาสิเอางูไปปล่อยป่าเนาะพี่น้องเนาะ
เดินล่าง
นี่แหละพี่น้อง
ผู้ดับ
แหล่งอุดมสมบูรณ์นะที่ผมเรียกมาปล่อยงูนะพี่น้องเนาะ
เลย ถ้าเขา ระวัง
นี่
พึ่งแล่นเลย
อยู่ในถุงปุ๋ยแล้วพี่น้อง ผมก็สิปล่อย นี่แหละครับปล่อยลงน้ำนี่แหละให้มันเข้าไปอยู่ใน
ปล่อยบ่ยากครับแต่ว่ายากนำยามปล่อย
ป่าทูบครับผม
ปล่อยเลย
เบิ่งเบิ่งคน เออ ถ่ายก่อนเออ บ่ถูกปล่อย
เอาไป
ครับผม เอา
ปล่อยน้ำบ่
ทีมงานผมจะมาปล่อยน้ำครับ
ฮะ
ปล่อยไว้หมอเขาต้องตกปลาครับผม
เอา
พอดีเขาห้ามตกปลาครับก็เลยเอางูเหลี่ยมมาฝากไว้ครับผม
เอาคุณมาใกล้ดิ
เป่าบ่อปลาครับ
ฮะ
มาดูใกล้ดิ
ใกล้บ้าเลย
มาลงมา จะกลัวอะไรเนี่ยเจ้าของฟาร์มหนูเนี่ย
นี่วิถียูทูบเบอร์ด้วยนี่
เบิ่งครับผม
ไป
เอาแล้ว พาพี่น้องปล่อยงูครับผม
ป้าบอกไปมัดแอวมันไว้บ่นี่
ปล่อยบ่ยากครับยากหม้องที่เกี่ยวออกนี่ล่ะอ๋อออกอยู่
ทีมงานปล่อย งูครับ
อ๋อ
มานี่เอากล้องมานี่
งานมาย่านงูครับผม
เอา
โอ้ถามว่ามันอิ่มหนูมันไปบ่ได้เร็วเดะ
นี่แหละครับ
ลงน้ำนี้ครับ
ไปพุ่นไปพุ่นลงน้ำพุ่นหำ
โอ้โห
จวกตัวนั้น
ยืนไว้เหรอ
มันวิธีเป็นการครับ
ลงน้ำเลย
ไปพุ่น
บ่ลงมันบ่ลงดอกปล่อยโลด
นี่แหละพี่น้องครับ
ลงลง มันต้องลง
ไปจังไหนก็ไปใช้ชีวิตให้มัน สุขสบายเด้อ ไปแล้วพี่น้อง
โอ้บ่ลง
ลงน้ำแล้วไปแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ได้พามีตังฟาร์มหนูนาลำพูนมาปล่อยงูเหลี่ยมแล้วพี่น้องก็ เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะครับเนาะลงน้ำไปแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมกับซิบุมีอย่างหลายฟ้าครึ้มฝนกำลังสิตกพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีครับ